ชื่อคุณอะไรคะ
อ่าชื่อบิ๋มค่ะชื่อจริงชื่อปาณิสรา
ค่ะ
เกตุประกอบค่ะ
ค่ะ คุณบิมตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรของอาจารย์คะ
เอ่อตอนนี้มาติวอยู่สอบ เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะคุณบิมปัจจุบันทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ คุณบิมมีความรู้สึกหรือความประทับใจความประทับใจอะไรคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
เอ่อคือบิ๋มเลือกเรียนกับอาจารย์แบงค์เพราะว่าเคยอ่านหนังสือ แล้วก็พอมาเรียนก็รู้สึกว่าคือบิ๋มทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ค่อยมีเวลา อ่านหนังสืออะเหมือนกับว่าอาจารย์แบงค์เขาจะสรุปให้ฟังอะค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ไปทบทวน
เอ่อคุณบิมเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหนมาก่อนไหมคะ
เอ่อเคยเรียนที่มหาลัยค่ะ
ค่ะ อ๋อเคยที่มหาลัยนะคะ ค่ะ เอ่อแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็บิ๋มเรียนรอบวิดีโอก็โอเคนะคะทุกคนแบบตั้งใจ
แล้วคุณบิมมีอะไรที่จะฝากฝากบอกอาจารย์แบงค์ไหมคะ
ก็ฝากขอบคุณอาจารย์แล้วกันค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างบิ๋มเรียนรอบวิดีโออะค่ะถ้าเกิดว่ามาก่อนเนี่ยทุกๆครั้งอาจารย์ก็จะขึ้นมาคุยด้วย ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณบิมขอบคุณค่ะ